เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเพศ เพศหญิงนะ เน้นที่เพศหญิงนะคะเพื่อนๆได้ยินเสียงดังฟังชัดเนาะ แล้วเนเนี่ยไม่ได้ให้แต่เฉพาะองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าสรีระร่างกายอ่าแบบเป็นเขาเรียกว่าชีววิทยาของร่างกายนะ ส่วนใหญ่ความรู้ที่ให้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับระบบชีววิทยาหมายความว่ารู้ตามความเป็นจริงของร่างกาย ไม่ได้รู้จำมานะคะ รู้จริงเนาะรู้จริงตามสภาวะความเป็นจริงของร่างกายและ ไม่ได้เป็นความรู้เรื่องร่างกายอย่างเดียวนะคะ รู้สอนให้ทุกคนเนี่ย มีความรู้เรื่องของจิตด้วย ก่อนอื่น ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนแบบนี้นะคะ ทุกเช้าตื่นมาเนี่ย อันนี้ให้ก่อนเลยก่อนที่จะไปเล่าเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยสำคัญมากกับผู้หญิง ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ย เวลาที่ตื่นขึ้นมาแล้วเราส่องกระจกนะคะ อย่าลืมทำสิ่งที่สำคัญคืออะไรเพื่อนๆรู้ไหม เวลาเราเจอกระจกให้เราบอกรักตัวเองค่ะ คือพูดกับตัวเองอะเนสัตตะฉันรักเธอมากเลยนะ เธอยิ่งอยู่เธอก็ยิ่งแข็งแรงแล้วเธอก็ยิ่งอ่อนเยาว์ทุกวันทุกวันเลย เธอน่ารักมากเลยเนสัตตะ เธอเยี่ยมยอดเยี่ยมที่สุด อ่าเนี่ยนะคะ เป็นเทคนิคเนจะบอกให้จริงๆมันมีงานวิจัยแล้วก็งาน วิจัยว่าถ้าเกิดเราพูดกับตัวเองบ่อยๆเนี่ย มันจะมีผลเขาเรียกว่า มันจะมีผลที่ มันจะใช้คำว่าอะไรอะคือมันจะให้ผลที่รุนแรงกว่าการที่เราพูดกับคนอื่นนะคะ ถ้าเราพูดกับตัวเองบ่อยๆบ่อยๆนะ อ่าถ้าเป็นในต่างประเทศที่เขาสอนเขาเรียกว่าหลัก เอ็น แอล พี คือการโปรแกรมความคิดด้วยการ self talk self talk พูดแบบนี้กับตัวเองทุกวันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนกันก่อนเลยนะคะ อ่าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเข้ามาเล่เข้ามาเล่เข้ามาเล่เข้ามาฟัง ผู้ชายก็ต้องฟังเพราะอะไร เพราะว่าผู้ชายเนี่ย ถ้ารู้เรื่องนี้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นมันเวลาร่างกายเขาสื่อสารกันเขาใช้ฮอร์โมนนะ ถ้าเกิดว่าเรามีฮอร์โมนที่ที่ดีที่สมดุลเนี่ยระบบการสื่อสารของเราจะดี ร่างกายเราก็จะไม่รวนจะไม่อารมณ์เสียจะไม่หงุดหงิด จะเป็นคนที่สดชื่นและก็แจ่มใสนะคะ ถ้าเกิดระบบฮอร์โมนของเราเขาเรียกว่าสมดุลนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนกันก่อน ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยถูกผลิตขึ้นมาจาก ปีกมดลูกเนาะแล้วก็ผิวหนัง ซึ่งคนที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเราจะสะท้อนเห็นว่าเออเขาก็จะมี มีความบ่งบอกความเป็นเพศ เพศหญิงฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเพศหญิงนะคะ ผู้หญิงเนี่ยพอเริ่มจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะเป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกนะนะฮอร์โมนเอสโตรเจนมีเต้านมนะมีรังไข่นะผิวเต่งตึงแบบนี้นะคะ ทีนี้ เรามารู้จักกันก่อนว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีสรรพคุณอะไรยังไงบ้างฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมีผลดีกับร่างกายคือช่วยรักษากระดูกของเรานะช่วยต้านการสลายแคลเซียมช่วยเก็บแคลเซียมนะคะแล้วก็ทำให้กระดูกแข็งแรงเอสโตรเจนเป็น ฮอร์โมนที่มีฤทธิ์เย็นนะคะเพื่อนๆช่วยต้านการแข็งตัวของเลือดในกระแสเลือดทำให้เลือดไม่เกิดการเป็นคลัสเตอร์หรือว่าเกิดการเกาะกลุ่มแบบนี้นะคะเอสโตรเจนเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ช่วยระบบการเมตาบอลิกก็คือระบบการเผาผลาญของร่างกายการเผาผลาญเนี่ยส่งเสริมให้สารอาหารเข้าสู่เซลล์ได้ดีมากขึ้นส่งเสริมให้มีการขับพิษระบายพิษได้ดีมากขึ้นเมื่อเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะแล้วก็ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยช่วยเขาเรียกว่าอยู่ในรูปวิตามินดีเนาะถ้าเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เพียงพอช่วยสร้างสมดุลเนื่องจากวิตามินดีเนี่ย จะมีพลังแล้วก็วิตามินดีเนี่ย เป็นตัวที่ช่วยทำให้ระบบแคลเซียมในร่างกายเนี่ยสมดุลด้วยนะคะคนที่ขาดวิตามินดีหรือว่าวิตามินดีต่ำมากเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคมะเร็งซึ่งทุกคนก็สามารถจะไปตรวจร่างกายได้เลยนะคะเพื่อนๆอ่าทีนี้เราจะเริ่มต้น มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเมื่อไหร่สำหรับท่านสุภาพสตรีทุกท่านเมื่อเราอายุ มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวนี้พูดเรื่องนี้ก่อนจุดด้อยนะ จุดด้อยของฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยพอเริ่มพอเมื่อร่างกายเนี่ยเริ่มจะผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนปุ๊บนะเพื่อนๆในเด็กผู้หญิงเนาะเด็กผู้หญิงเนี่ยอพอพอเริ่มมีประจำเดือน กระดูกส่วนส่วนที่เขาเรียกว่ากระดูกส่วนยาวอ่ะส่วนยาวก็คือกระดูกส่วนที่ทำให้สูงขึ้นเนี่ย จะหยุดจะถูกปิดนะคะหรือหยุดการทำงานเนาะสังเกตไหมเด็กผู้หญิงพอเริ่มมีประจำเดือนเขาก็จะหยุดสูงอ่าถ้าเราตั้งข้อสังเกตนะคะแล้วก็กระดูกส่วนกว้างจะขยายออกกระดูกส่วนกว้างก็คืออย่างเช่นกว้างพูดกว้างไม่ชัดกระดูกส่วนขยายออกด้านกว้างด้านกว้างแบบเนี้ยมันก็จะทำให้มีการสะโพกผายเออลักษณะแบบนี้ก็บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงเริ่มเป็นสาวแบบนี้นะคะพอเริ่มมีประจำเดือนทีนี้ทีนี้เราสังเกตไหมว่ามีใครที่มีประจำเดือนเร็วสุดใครมีประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่ช่วยบอกกันสักนิดนึงนะคะอาเนจะมีบอกแบบนี้นะสังเกตไหมว่าเด็กสมัยนี้เขามีประจำเดือนเร็วมากเด็กบางคน เอ่อเมื่อก่อนสิบสองขวบแล้วก็ว่าประจำเดือนออกเร็วแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เด็กแปดขวบก็มีประจำเดือนแล้วนะคะซึ่งการมีประจำเดือนเร็วเนี่ยถามว่าดีไหมไม่ดีนะ ไม่ดีหรอกเพราะว่าการมีประจำเดือนเร็วมันก็ทำให้เกิดการผสมพันธุ์ได้เร็วขึ้นมีลูกได้แล้วการที่มีประจำเดือนแล้วก็หยุดสูงอ่าการมีประจำเดือนเร็วเนาะ มันเหมือนกับการที่เรา อ่าเรื่องเรื่องฟันน่ะถ้าเพื่อนๆจำได้นะ ฟันของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าฟันน้ำนมมันหมดไปเร็วเราจะเกิดอะไรมันก็แก่เร็วการมีประจำเดือนก็เช่นเดียวกันมีใครมีประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่ไหนติ๊กตอกติ๊กตอกบอกเนมาซิและเดี๋ยวเนจะบอกว่าเนมีประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่และเนจะเล่าเรื่องฮาให้ฟังนะคะ อ่ามีประจำเดือนตอนไหนดังฟังชัดขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านเลยนะอ่าผู้ที่มีสุขภาพที่ดีและมีองค์ความรู้ที่ดีมากๆขอบคุณทุกคนเลยนะอ่าเดี๋ยวเนถามนิดนึงใครมีประจำเดือนตอนอายุกี่ขวบจำกันได้ไหมเอ่ย อ่าช่วยสิบเอ็ดขวบโอ้ถือว่าเร็วนะนี่เนจะเล่าอะไรให้ฟังคือเนเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่มีประจำเดือนช้าแล้วเนก็เลยไปซื้อผ้าอนามัยมาลองหัดใส่เนาะเพราะว่าในขณะที่เพื่อนๆเขามีประจำเดือนกันหมดแล้วแต่เรายังไม่มีประจำเดือนเลยตอนนี้อยู่มจะขึ้นมสามถึงมีประจำเดือนนะคะมีประจำเดือนตอนเกือบอายุสิบห้าแล้วนะคะมีประจำเดือนช้ามากซึ่งเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาจะมีประจำเดือนที่เร็วมากว้าวคุณยุพินมีตอนสิบหกคุณยุพินนี่จะไม่จะแก่ช้านะคนที่มีประจำเดือนช้าเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าจะเป็นสาวช้าก็จะแก่ช้าแต่คุณคุณพรซี่นะในอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้มีตอนสิบเอ็ดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีที่สุดแล้วและเราแก้ไขทุกเรื่องได้นะคะมาที่ช่องของเนสัตตะเนี่ยสุขภาพดีแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ไม่มีอันไหนที่มันเป็นไปไม่ได้อะร่างกายก็เช่นเดียวกันเวลาที่มันมีปัญหาเราไปเรียนรู้เขาแล้วเราก็ปฏิบัติให้เขาเรียกใกล้ให้เป็นธรรมชาติของร่างกายเดี๋ยวร่างกายเขาก็จะฟื้นกลับมาเป็นสมดุลปกตินะคะอ่าทีนี้เราพูดถึงเรื่องการมีประจำเดือนเร็วของพวกเด็กๆนะเด็กปัจจุบันอายุแปดขวบเขาก็มีประจำเดือนแล้วเขาก็จะหยุดสูงหยุดการเจริญเติบโตแล้วเด็กสมัยนี้เราสังเกตไหมเขาจะมีกลิ่นเต่าแรงเนาะแล้วเขาก็จะ อายุสิบสี่คุณแหมนมาฟังด้วยสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โอเคนะทีนี้พูดถึงเรื่องประจำเดือนต่อ เด็กอะพอเขามีประจำเดือนเร็วเขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตนะแล้วมันก็จะเป็นการเจริญเติบโตในในแนวที่จะไปในแนวสืบพันธุ์ผสมพันธุ์เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเด็กเขาเกิดเจริญเขาเรียกว่ามีการสืบพันธุ์ก็จะเกิดการ การท้องท้องที่เร็วมากขึ้นในช่วงที่เนมีลูกเนี่ยเนมีลูกตอนอายุยี่สิบสามเนาะแต่ว่าในห้องที่เราคลอดนั้นไปคลอดรวมนะตอนนั้นที่เนคลอดลูกเนี่ยเนาะ ก็จะมีเด็กที่อยู่ในห้องอ่ะเขามีลูกกันตอนอายุสิบเจ็ดนะคะนี่แหละเขาก็จะผสมพันธุ์กันเร็วมีลูกเร็วแต่ในขณะเดียวกันคนที่คนที่พอเขาเรียกว่าบางในในคนที่ผสมพันธุ์แล้วมีลูกเร็วก็จะมีลูกตอนอายุกันยังน้อยๆเนาะแต่คนที่แต่งงานช้าเนี่ยก็จะไม่มีลูกมีลูกยากสังเกตไหมสังคมมันเขาเรียกว่า มันจะ เขาเรียกว่ามันจะต่างกันมากไอ้คนที่มีลูกเร็วก็มีลูกเร็วซ่ามีลูกเยอะมีลูกแล้วก็ไม่มีตังอะไรสมมติอย่างนี้เนาะส่วนคนที่แต่งงานช้าก็มีลูกยากต้องไปเขาเรียกต้องไปทำอะไรนะที่เขาเขาเขาเรียกทำอะไรอะที่แบบเพื่อให้มีลูกอะ ไปทำกีบไปทำอะไรพวกนี้ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมีสาเหตุนะ คนที่มีลูกช้าลูกยากมันก็เกิดจากความเครียดด้วยแล้วก็อสุจิไม่ตกก็เลยมีลูกยากนะคะทีนี้เรามาดูหน้าที่ของเอสโตรเจนกันก่อนหน้าที่ของฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยนะคะเขาจะช่วยทำให้ เขาทำหน้าที่เต้านมเนาะแล้วก็ผู้หญิงอยากที่จะมีเต้านมแต่งตึง พวกผู้ชายที่เขาอยากเป็นผู้หญิงเขาก็จะไปหาฮอร์โมนพวกนี้มามามาใช้แล้วก็มากินก็ทำให้มีเต้านมแล้วก็มดลูกก็เป็นทำงานเป็นปกติมีการ มีการเขาเรียกมีประจำเดือนก็ขับประจำเดือนเป็นปกติไม่มีอาการปวดมดลูกหรือว่าไม่มีอาการที่เรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์แบบนี้ถ้าคนที่มีฮอร์โมนแบบนี้ สมดุลนะคะรวมถึงผิวหนังก็จะเป็นคนที่ผิวพรรณดี พวกฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเพื่อนๆมันทำให้ผิวพรรณสดใสสุขภาพดีนะเราสังเกตไหมพวก ขออนุญาตใช้คำว่ากระเทยนะมันสุภาพหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นั่นแหละพวกผู้หญิงผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะทานฮอร์โมนพวกนี้เขาก็จะ ผิวพรรณดีผิวพรรณสดใสเต่งตึงซึ่งมันก็มีอยู่ช่วงนึงนะที่เนเนี่ยทานยาคุมเนาะและเนเป็นคนที่แพ้ยาคุมที่ของหมอที่ให้มาที่เป็นแบบ ราคาไม่กี่บาทอะเนก็ต้องไปซื้อยาคุมที่มันแพงๆที่ราคาสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอกินยาคุมไปเนี่ย มีใครเคยทานยาคุมจะรู้เนาะเวลาเราทานยาคุมเนี่ยโหยผิวเราจะใสแล้วก็หน้าเนี่ยไม่มีสิวเลยสังเกตไหมเวลากินยาคุมไม่มีสิวแล้วเด็กบางคนเนี่ยใช้วิธีกินยาคุมเพื่อควบคุมสิวก็มีนะซึ่งถ้าใช้ระยะน้อยๆเนี่ยมันยังไม่คือร่างกายพิษมันยังไม่ล้นมันก็ไม่เกิดปัญหาเนาะแต่ที่มันเป็นปัญหาเพราะมันใช้มากเกินมันเกินสมดุลของร่างกายนะคะมันก็จะเกิดพิษล้นซึ่งคนที่ใช้ฮอร์โมนอยู่นะตอนนี้นะฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเทียมเนจะพูดถึงว่าเหตุใดทำไมพวกเด็กๆสมัยเนี้ยเขาจึงมีประจำเดือนเร็วสาเหตุหนึ่งก็มาจากการที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยแหละมากเกินไปอ้าวคุณเนะแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนเด็กเขาไปเอามาจากไหนฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันอยู่ในถุงพลาสติกค่ะเวลาที่ไปกินอาหารตามร้านสะดวกซื้อเวลาเขาเวฟเขาเข้าไมโครเวฟเขาเอาไปเข้าความร้อนแล้วมันก็ร้อนเนาะแล้วพอร้อนเด็กเขาก็ไปกินอาหารพวกที่มีถุงพลาสติกหุ้มด้วยพลาสติกทุกอย่างที่เป็นพลาสติกในพลาสติกเนี่ยจะมี สารเขาเรียกว่า บี พี เอ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> บาบาบาจำไม่ได้ แต่มันคือสารก่อมะเร็งนะคะ มันเป็นเอสโตรเจนเทียม นั่นแหละ มันทำให้เกิดการผิดเพี้ยนของฮอร์โมนในร่างกายของเรา และที่น่าเป็นห่วงมากเลยก็คือเด็กที่เขากินนมค่ะ นมแบบที่มีจุกนมอะเนาะ นมพวกนี้เขาจะใช้พลาสติกในการทำนะคะ แล้วเวลาสมมุติว่าปู่ย่าตายายคนเลี้ยง มักจะเป็นห่วงกลัวเขาเรียกกลัวเชื้อโรคแต่ไม่กลัวพลาสติกละลายเนาะ ก็จะเอาขวดนมเนี่ยไปต้ม พอไปต้มพลาสติกมันก็ละลายออกมา <laughs> ไอฮอร์โมนเทียมแบบนี้เด็กเขาก็ดูดเขาก็กิน เพราะฉะนั้นเด็กสมัยเนี้ยก็จึงเป็นสาวเร็วเป็นหนุ่มเร็วลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าเจอฮอร์โมนเทียมเข้าไปนะ ซึ่งฮอร์โมนเทียมเนี่ยในระยะแรกๆ ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นผลพวงของการเกิดโรคต่างๆเยอะมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นโรคเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าระบบฮอร์โมนพวกนี้เกิดจากการที่ภาวะฮอร์โมนเอสโตรเจนเทียมมีจนมากเกินจนล้นนะคะอ่าอันนี้คือสาเหตุของที่มันมีฮอร์โมนเอสโตรเจนเทียมนะ อ่าทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าเราได้ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เป็นธรรมชาติโดยปกติร่างกายเนี่ยถ้ามีการทำงานที่สมดุลคือใกล้เคียงธรรมชาติร่างกายเขาก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหานะคะเพื่อนๆแต่ถ้ามันมากเกินมันไม่สมดุลมันก็จะมีปัญหาทีนี้เรามาดูว่าไอ้ภาวะที่เวลาที่ร่างกายเนี่ยหมดประจำเดือน <laughs> บี พี เอ is position คืออะไรเนี่ย นี่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะคุณอลิสอ่าสรุปก็คือเดี๋ยวคุยเรื่องของเมื่อเมื่อเวลาที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนหมดมันจะหมดได้ในช่วงไหนในกรณีของคนที่มีการเขาเรียกว่า เอาผ่าตัดเอามดลูกเอารังไข่เอาออกไปทั้งยวงเลยฮอร์โมนตัวนี้มันถูกผลิตที่ปีกมดลูกเนาะถ้าเอาไปหมดเลยเนี่ยผู้หญิงก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่ามันเหมือนขาดฮอร์โมนไปและผู้หญิงที่วัยหมดประจำเดือนก็เช่นกันก็จะเกิดภาวะที่ เขาเรียกว่าขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งคนที่หมดประจำเดือนเร็วเนี่ยโดยสถิติเขาเฉลี่ยเอาไว้นะคะ เมื่อเมื่อสถิติเฉลี่ยเนี่ยแต่ก่อนนู้นก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี เขาใช้คำว่าภาวะอะไรภาวะวัยทองเนาะแล้วก็แต่ปัจจุบันเนี่ยมันคลืบคลานแบบว่า มาสั้นลงสั้นลงหมายความว่าเราเนี่ยหมดประจำเดือนกันเร็วมากขึ้นป่วยกันมากขึ้นเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีซึ่งสาเหตุที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาอยู่ในช่องนี้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้นะมันเกิดมาจากพฤติกรรมความเครียดบวกกับอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะภาวะเลือดข้นเลือดเป็นกรด พวกนี้แล้วก็ร่างกายหลั่งเวลาเลือดเป็นกรดและเครียดเนี่ยร่างกายจะหลั่งเขาเรียกว่าสารฮอร์โมนคอร์ติซอลคอร์ติซอลคือฮอร์โมนที่ทำให้เรา เจ็บปวดอะค่ะฮอร์โมนเครียดเนาะทำให้เราเจ็บปวดเพราะฉะนั้นเนถึงบอกว่าเนี่ยเราจงใช้คำพูดสั่งจิตของเรานะคะเพราะทุกครั้งที่เราพูดคำว่า เซ็งปวดทรมาน เนจะเออเนจะพูดเรื่องนี้นะมันเป็นความจริงที่ทุกคนควรจะรู้เพราะบางทีเนี่ยเวลาเราเห็นดาราเห็นคนอื่นเขามาออกรายการเนี่ยแล้วเขามาขายอาหารเสริมให้เราเนาะเราจะเห็นว่าเขาสุขภาพแข็งแรงมากเลยเพื่อนๆรู้ไหมว่าการที่เขาโชว์สุขภาพเนี่ยมันเป็นการโชว์แค่แวบๆเราอยู่ช่องนี้เราต้องฉลาดนะ ฉลาดแบบระดับเซลล์อะฉลาดปัญญาด้วยฉลาดไปถึงเซลล์เลยเนกำลังจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่มีใครที่ไม่เจ็บปวดไม่ทรมานร่างกายแต่เพียงแต่ว่า เนจะสอนทุกคนให้บริหารจัดการด้วยการใช้จิตเนี่ยสั่งร่างกายนะคะเพราะว่าเรารู้แล้วเนาะว่าร่างกายสมองจิตทำงานเชื่อมโยงกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกจิตให้สั่ง คำพูดนะสมมุติว่าเนพูดว่าเนสัตตะฉันรักเธอมากเลยเธอนี่สุขภาพแข็งแรงเซลล์อ่อนเยาว์ผิวพรรณดีแล้วเวลาสมมุติเราทรมานเจ็บปวดเนี่ยโอ้โหดีมากเลยเธอสุดยอดสุดยอดกับการที่เราพูดว่าโอ้เซ็ง เนจะบอกให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขาเหมือนเด็กน้อยเนาะเราพูดคำไหนเนี่ยเขาซึมซับไปหมดเลยนะแล้วถ้าหากว่าเราฝึกพูดข้อดีของการฝึกพูดดีเนี่ยแล้วฝึกไปถ้าเป็นหลัก เอ็น แอล พี ของต่างประเทศเขาจะให้ฝึก ยี่สิบเอ็ด วันเพื่อให้มันชินนะคะเกิดความชินทำจนติดเป็นนิสัยเราก็ต้องฝึกให้ชินเวลาเขาเรียกว่าเปลี่ยนคำพูดเพื่อให้เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยน เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยน action เนาะไม่ว่าเราจะเกิดอะไรกับร่างกายก็ตามเราไม่ต้องไปอดครวญค่ะเออเราต้อง ทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวพอต่อไปต่อไปนะถ้าเกิดว่าไอ้เส้นเขาเรียกว่าเส้นจิตของเราหรือว่า จิตใต้สำนึกของเราเข้มแข็งเนี่ยเขาจะติดนิสัยเสพสิ่งดีอะค่ะเขาจะไม่รู้สึกคร่ำครวญแล้วก็เวลาที่เราเสพสิ่งดีๆบ่อยๆพูดคำดีๆบ่อยๆอวยพรตัวเองบ่อยๆเนสัตตะเธอผู้มีผิวพรรณสดใส เซลล์อ่อนเยาว์เหมือนเด็กยี่สิบห้าสมมติแบบเนี้ยตื่นเช้ามาฉันรักเธอจังเลยเพื่อนๆความรักความรู้สึกที่ดีเนี่ย ไม่มีใครที่ไม่ชอบเนาะสมมุติเพื่อนๆไปหาหมอแล้วคุณหมอบอกว่าคุณตึ๊ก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 คุณยุพินคะคุณยุพินอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เราชอบคำพูดที่ดีดีเนาะร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ร่างกาย ของเราเนี่ยต้องการคำพูดที่ดีเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายมีหกสิบล้านล้านเซลล์นะเขาฟังฟังจิตเราอะฟังจิตเราสั่งอะเวลาจิตเราพูดคำว่าโอ้ยโคตรเซ็งเลยว่ะสมมุตินะยกขออนุญาตนะ พูดคำนี้ออกไปปุ๊บสมองรับคำสั่งอ๋อเซ็งเหรอเซ็งแปลว่ามันไม่ดีเนาะมันไม่ดีก็หลั่งสารเครียดหลั่งสารเครียดทุกครั้งที่ร่างกายหลั่งสารเครียดเลือดจะเกิดภาวะความเป็นกรดแล้วเราสั่งโดยที่เราไม่รู้ตัวพูดโดยไม่รู้ตัวไม่รู้กี่ครั้งกี่หนนะร่างกายก็เครียดสะสมเครียดสะสมและเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนจึงย้ำนักย้ำหนาให้เรา ตามที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวเนาะเธอจงระวังความคิดนะระวังคำพูดระวังการกระทำเพราะมันจะติดเป็นนิสัยแล้วเธอจะไม่รู้ตัวมันติดเป็นสันดานนอนนิ่งอะไรลักษณะแบบนี้นะคะโอเคทีนี้เราไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาวะวัยทองต่อภาวะวัยทองคือภาวะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือวัย